สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถเก๋งสภาพสวยๆ เครื่องยนต์ 1.5 ไปใช้งานสักคันหนึ่งไม่ควรพลาดสำหรับคลิปวิดีโอนี้เลย วันนี้ค่ะปุ่นพามาชมกับตัว VIOS ซึ่งราคาไม่ถึง 200,000 บาท พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถราคาย่อมเยาไปใช้งาน เดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันได้เลยค่ะ ว่ารถคันนี้จะสวยและน่าใช้งานขนาดไหนไปชมเลยค่ะ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถเก๋งรุ่นยอดนิยมกันอีกรุ่นหนึ่งเลยอย่างตัว TOYOTA VIOS ซึ่งตัวรถคันนี้เขาได้ใช้เป็นตัวรุ่น 1.5J รถปี 2009 เกียร์ออโต้นั่นเอง ตัวรถสีเทาสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุหรือชนหนักมาเลยค่ะ และสำหรับตัวนี้นะคะ ราคาหน้าป้ายปกติเลยตั้งอยู่ที่ 188,000 บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆแคปหน้าจอรถคันนี้ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ Line @official @car988 มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ คันนี้เหลือเพียงแค่ 168,000 บาทเท่านั้นเอง เอกสารดีเครดิตดียังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอีกด้วย พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถสภาพสวยๆไปใช้งานสักคันหนึ่ง ไม่ควรพลาดสำหรับตัวรถคันนี้ค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าตัวรถคันนี้ไปพร้อมๆกัน สำหรับตัวด้านหน้าตัวรถคันนี้เขาได้เป็นตัวกระจังหน้าแบบโครเมียมสภาพสวยสภาพดีกันมาเลยค่ะกรอบโคมไฟก็สภาพสวยไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าวได้เป็นตัวกรอบโคมไฟเดิมมาจากโรงงาน ด้านล่างตรงกันชนเขาก็จะมีเป็นตัวชุดไฟตัดหมอกมาให้กันถึงคู่หน้าอีกด้วย ด้านตัวกันชนด้านหน้านี้สภาพสีสวยเรียบเนียนเสมอค่ะ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมาเช่นเดียวกัน ด้านข้างตัวรถคันนี้เดี๋ยวปุ่นพามาชมไปพร้อมๆกัน ด้านข้างตัวสีเทาสภาพดีค่ะ ไม่มีร่องรอยของการขูดขีดหรือร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ ด้านตัวล้อแม็กของเขาลูกค้าเก่าเขาใส่มาให้แล้วเรียบร้อย ตรงนี้บอกได้เลยว่าล้อแม็กไม่มีคดไม่มีดุ้งค่ะ ซีรีส์ยางคันนี้นะคะ ได้ใช้เป็นตัว 195/60 ขอบ 15 เช่นเดียวกัน และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสับตัวซีลโซ่ด้านข้างประตูฝั่งคนนั่งกันบ้างค่ะ ซีลโซ่ด้านข้างประตูฝั่งคนนั่งตรงนี้ได้ใช้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขไม่มีร่องรอยของการสาดสีมา สติกเกอร์เพจตรงนี้ก็ยังอยู่ครบไม่มีร่องรอยของการพ่นสีหรือสาดสีมาทับค่ะ สำหรับตัวรอยเม็ดอาร์คได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คที่ตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอมาจากโรงงานอีกเช่นเดียวกัน ไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่ ภายในตัวรถคันนี้นะคะ ได้ใช้เป็นตัวภายในสีดำคอนโซลสภาพสวยไม่มีร่องรอยการขูดการขีด ไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนัก ด้านบนตัวนี้เขาก็จะได้เป็นตัวมาตราวัดหรือว่าตัวเลขไมล์นั่นเองค่ะ สำหรับตัวด้านล่างนี้ลูกค้าเก่าติดตั้งเป็นตัวจอ Android มาให้แล้วเรียบร้อยสามารถทัชสกรีนได้ ฟัง AM FM วิทยุ MP3 ได้ตามปกติ ตัวแอร์ได้ใช้เป็นตัวแอร์แบบปรับมือหมุนใช้งานง่ายใช้งานสะดวกอีกเช่นเดียวกัน สำหรับตัวเกียร์ของคันนี้ค่ะ ได้ใช้เป็นตัวเกียร์ออโต้ลักษณะดีไซน์แบบขั้นบันได ขับขี่ง่ายขับขี่สะดวกพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถไปใช้งานคันแรกคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์อีกเช่นเดียวกัน ตัวเบาะของเขาได้ใช้เป็นตัวเบาะผ้าลายกราฟิกค่ะ สภาพสวยสภาพดีมากๆ ไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดนั่นเอง สำหรับตัวด้านท้ายตัวรถคันนี้เดี๋ยวปุ่นพาไปชมพร้อมๆกัน สำหรับตัวด้านท้ายของเขานะคะ ได้ใช้เป็นตัวด้านท้ายที่สภาพเดิมสภาพดีไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมาเลยค่ะ ด้านบนตัวนี้นะคะลูกค้าเก่าติดตั้งเป็นตัวสปอยเลอร์มาให้พร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่ 3 นั่นเองค่ะสำหรับตัวสีรถของเขาก็สภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมาอีกเช่นกันสำหรับตัวไฟท้ายได้เป็นไฟท้ายสภาพสวยไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าวเดี๋ยวปุ่นพามาชมซีลซอกด้านท้ายประตูกันบ้างค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะเขาได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คเดิมๆสภาพสวยสภาพดีกันมาเลยค่ะ หัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขไม่มีร่องรอยของการพ่นสีสาดสีมา ได้เป็นตัวรอยตอกโตโยต้าเดิมๆมาจากโรงงานอีกเช่นเดียวกัน ได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมๆบอกได้เลยว่ารถคันนี้เดิมทั้งคันค่ะ ส่วนตัวด้านหลังตรงนี้ลูกค้าเก่าติดตั้งเป็นตัวลำโพงมาให้ ถ้าหากไม่ชอบสามารถนำออกได้นะคะ ที่เก็บสัมภาระตรงนี้เขาก็ยังมีให้สามารถใส่ของได้จริงค่ะ พื้นที่มีมาให้ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ และสำหรับตัวที่เก็บยางอะไหล่เดี๋ยวเรามาดูกัน ยางอะไหล่ตรงนี้ยังอยู่เดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยของการจอดติดตั้งแก๊สมาอย่างแน่นอนสำหรับตัวรถคันนี้ได้เป็นตัวรอยไม้กวาดเดิมๆอีกด้วย และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวสีรถฝั่งคนขับกันต่อดีกว่า สำหรับตัวสีรถฝั่งคนขับนี้ได้ใช้เป็นตัวสีสวยเรียบเนียนเสมอเส้นสายลายสปอร์ตตรงนี้ก็ยังอยู่ครบค่ะไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมา ด้านตัวซีลซ่อนด้านข้างฝั่งคนขับเดี๋ยวเรามาดูกัน หัวน็อตสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการแกะไขสติกเกอร์บอกลมยางเดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ครบค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ด้านบนรอยเม็ดอาร์คเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ สำหรับตรงนี้นะคะได้ใช้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่ค่ะ และสำหรับตัวซีลซอกด้านข้างประตูคันนี้ก็ได้เป็นตัวซอกเดิมๆรถคันนี้รับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อย้อมแมว 100% แผงด้านข้างประตูได้ใช้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาแล้วรอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า 4 บานฝั่งคนขับปรับออโต้มาพร้อมกับตัวระบบเซ็นทรัลล็อกและสำหรับตัวพวงมาลัยของเขาได้ใช้เป็นตัวพวงมาลัย power แบบ 3 ก้านค่ะ พวงมาลัยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการถลอกหรือว่าร่องรอยของการถูมือมาสำหรับตัวเบาะฝั่งคนขับนี้เขาก็สภาพสวยสภาพดี ไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดอีกเช่นเดียวกันนั่นเอง สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าออปชั่นเขามีมาให้ครบพร้อมใช้งาน และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้ไปพร้อมๆกัน ว่ารถจะสวยและน่าใช้งานขนาดไหน ไปชมพร้อมกันเลยค่ะตัวรถคันนี้ได้ใช้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด
สำหรับ
1.5 ลิตรเชื้อเพลิงเบนซินค่ะ และเป็นเครื่องยนต์ตัว VVTi มาแล้วเรียบร้อย 4 สูบ ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้มของตัวน้ำมันมา พวกรอยเม็ดอาร์คซีลซอกด้านข้างต่างๆ หัวน็อตเดิมๆคานด้านหน้าสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมาอีกเช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับตัวซีลโซ่ด้านข้างฝั่งคนขับนี้เขาได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คเดิมๆอีกเช่นเดียวกัน หัวน็อตสภาพสวย ฝากระโปรงด้านหน้าได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมๆมาจากโรงงาน รอยต่อโตโยต้าสติกเกอร์เดิมจากโรงงาน สติกเกอร์มอกยังอยู่ครบ ไม่มีร่องรอยของการพ่นสีหรือสาดสีมาทับค่ะ สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเป็นอย่างมากค่ะ รถเก๋งรุ่นยอดนิยม ได้เป็นตัวรถสวยๆ ไปใช้งานในงบราคาพิเศษเพียงแค่ 168,000 บาทเท่านั้น พี่ๆ คนไหนที่สนใจรีบติดต่อหาปุ่นได้เลยที่เบอร์ 0886059138 หรือ @car988 มีแอดด้านหน้า และหากพี่ๆ คนไหนที่ชอบคลิปนี้ปุ่นต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วย แล้วเราพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ